แสดงรัตนสูตรต่อ ต่อจากคาถาที่หก ที่แสดง พระสังฆรัตนะ บุรุษบุคคลแปด สี่คู่ หรือว่า ร้อยแปด ดังกล่าว จึงถึงคาถาที่เจ็ด ว่าเยสุปยุตตามนสาดันเนนะ เป็นต้น แปลความว่า พระอริยบุคคลทั้งหลายเหล่าใด ในศาสนาพระโคดมเจ้า ประกอบดีแล้ว มีใจมั่นคง มีความใคร่ออกไปแล้ว คือไม่มีความใคร่ พระอริยบุคคลทั้งหลายเหล่านั้น ถึง พระอรหัตผลที่ควรถึง ยังเข้าสู่ อมตะธรรม ธรรมะที่ไม่ตายคือพระนิพพาน ได้ ความดับกิเลส โดยเปล่าๆ อันหมายความว่าไม่ต้องซื้อหา แล้วเสวยผลอยู่ แม้อันนี้ เป็น รัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ใน คาถานี้ แสดงถึง พระอริยบุคคล ขั้นบรรลุถึงอรหัตผล เป็นพระอรหันต์ คาถาที่แปด ว่ายทินดขีโลปฐวิงสิโตสยาเป็นต้น แปลความว่า เสาเขื่อนที่ลงดินแล้ว ไม่หวั่นไหว ด้วยพายุสี่ทิศฉันใด ผู้ใด เล็งเห็นอริยสัจทั้งหลาย เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นสัตบุรุษ ผู้ไม่ หวั่นไหว ด้วยโลกธรรม อุปมาด้วย อินทขิล คือเสาเขื่อนหิน ที่ปัก ลงแน่น สู่พื้นแผ่นดิน ไม่หวั่นไหวฉะนั้น แม้อันนี้ เป็นรัตนะอันประณีต ในพระสงฆ์ ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงมี คาถานี้ ท่าน พระ อาจารย์ผู้อธิบาย แสดงว่า หมายถึง พระอริยบุคคล ขั้นโสดาบัน แต่ใน เนื้อความ มิได้ระบุถึงว่าขั้นไหน และถ้าพิจารณาถึง ข้อที่ว่า เห็นอริยสัจ จนถึงไม่หวั่นไหว เหมือนอย่าง เสาเขื่อนที่ลงดินแล้ว ไม่หวั่นไหว ด้วยพายุสี่ทิศ ที่จะไม่หวั่นไหวจริงๆนั่น ก็จะต้องถึงขั้นเป็นพระอรหันต์ แต่ว่า ขั้นพระโสดาบันนั่น ก็ชื่อว่าเป็นขั้นที่ ได้เริ่มเห็นอริยสัจ ทั้งสี่ แล้ว ฉะนั้น ความไม่หวั่นไหว ก็ย่อมจะเริ่มมี คาถาที่กล่าวว่า เยอริยสัจจานิ วิภาวยันติ เป็นต้น แปลความว่า พระโสดาบันจำพวกใด กระทำให้แจ้งอยู่ ซึ่งอริยสัจทั้งหลาย อันพระศาสดา ผู้มีปัญญาอันลึกซึ้งแสดงดีแล้ว พระโสดาบันจำพวกนั้น ยังเป็นผู้ประมาทก็ดี ถึงกระนั้น ท่านย่อมไม่ถือเอาภพที่แปด คือเกิดอีกอย่างมากเจ็ดชาติ แม้อันนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี คาถานี้ แสดงถึงพระโสดาบัน ซึ่ง ละสัญญชน์ได้เด็ดขาด สามข้อ ในสิบข้อ เพราะฉะนั้น จึงชื่อว่า ยังเป็นผู้ประมาทอยู่บ้าง ยังละความประมาทไม่ได้หมดสิ้น เป็นพระอรหันต์เมื่อไร จึงจะละความประมาทได้หมด แต่ว่าถึงอย่างนั้น เราจะมาเกิดอีกอย่างมากเพียงเจ็ดชาติ ไม่ถึงชาติที่แปด คาถาที่สิบว่า สหาวัสสะ ดัสนสัมปดายะเป็นต้น แปลความว่า สักกายทิฏฐิ ความเห็นยึดถือ กายของตน วิจิกิจฉา ความ ลังเล เคลือบแคลงสงสัย ศีลัพพตปรามาส ความลูบคลำ คือยึดถือศีลและวัด แม้อันใดอันหนึ่ง ยังมีอยู่ ธรรมเหล่านั้น อันพระโสดาบันละได้แล้ว ด้วยทัศนะ สมบัติ คือความถึงพร้อม ด้วย ความ เห็น คือความรู้ ที่เป็นเครื่องเห็นจริง หมายถึงโสดาปัตติมรรคทีเดียว อันหนึ่ง พระโสดาบัน เป็นผู้พ้นแล้ว จากอบายทั้งสี่ ไม่อาจเพื่อจะกระทำ อภิฐานทั้งหก คืออนันตริยกรรมห้า และการ เข้ารีต ถือลัทธิศาสนาอื่น แม้อันนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี คาถานี้ ก็แสดงถึงพระโสดาบัน ซึ่งละสัญญชน์ สามข้างต้นได้ ด้วยทัศนสมบัติ คือ เริ่มที่จะเห็นอริยสัจแล้ว อันหมายถึงโสดาปัตติมรรค และแสดงว่าท่านเป็นผู้พ้นจากอบายทั้งสี่ อบายทั้งสี่นั้น ก็ได้แต่นรก กำเนิดเดรัจฉาน ปิติวิสัยคือกำเนิดเปรต และอสุรกาย ดังที่เรียกกันว่าผี จะไม่กระทำอนันตริยกรรมทั้งห้า และจะไม่มีการไปเข้ารีต ถือศาสดาอื่น คาถาที่สิบเอ็ดว่า กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกัง เป็นอาทิ ความว่า พระโสดาบันนั้น ยังกระทำบาปกรรม ด้วยกายหรือวาจาหรือใจได้บ้าง เพราะความพลั้งพลาด ถึงกระนั้น ท่านไม่ควรเพื่อจะปกปิดบาปกรรมอันนั้น ความเป็นผู้มีทางพระนิพพานอันเห็นแล้ว ไม่ควรปกปิดบาปกรรมนั้น อัน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว แม้อันนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงมี คาถานี้ แสดงว่า พระโสดาบัน เพราะเหตุที่ ยังมีสัญญชน์จะต้องละ อีก ถึงเจ็ดข้อ เพราะว่า ท่านละได้สาม ฉะนั้น จึงยังกระทำบาปกรรม ด้วยกาย หรือวาจาหรือใจได้บ้าง เพราะความพลั้งพลาด บาปกรรม ที่โสดาบันบุคคล ยังจะ ทำอยู่บ้างนั้น ไม่ใช่หมายถึง บาปกรรม ที่ เป็นขั้นให้ไปอบาย เพราะว่า ท่านจะไม่ต้องไปอบายอีกต่อไป คือจะต้องคือจะไม่ต้องไปตกนรก ไม่ต้องไปถือกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรต ไม่ต้องไปเกิดเป็นอสุรกายคือผี อย่างที่ผีที่เที่ยวหลอกหลอน ต่างๆ ซึ่ง ผู้ที่ ทำบาปกรรม จะต้องไปเกิดในอบาย เช่นนั้น ก็ ยังอยู่ใน ภูมิที่เป็นบุถุชน ที่แปลว่า บุคคลที่ มีกิเลส หนาแน่นอยู่ และบาปกรรมที่จะให้อภัยอบายนั้น ก็เช่น บาปกรรมที่เกิดจากการฆ่าเขาบ้าง ที่เรียกว่าปาณาติบาต ลักของเขาบ้างที่เรียกว่าอทินนาทาน กามมิจฉาจารประพฤติผิดในกาม บ้าง พูดเท็จหลอกลวงที่ทำให้เขาเสียประโยชน์เสียหายมากบ้าง และแม้ดื่มสุราเมรัยที่ทำให้เป็นผู้ประมาทอย่างหนัก เป็นต้น คือผิดศีลห้านี่แหละ แต่ว่าพระโสดาบันนั้น ท่านไม่มีผิดศีลห้า ศีลห้า ย่อมอยู่กับพระโสดาบัน โดยอัตโนมัติ แต่ว่าบาปกรรมที่ท่านยังยังจะต้องทำนั่น ก็เช่นว่า ความที่ยังมีใจ โลภอยู่บ้าง เช่นโลภยินดีอยู่ใน รูปิยะเงินทอง และ ยัง ขนขวายแสวงหา ทรัพย์สินสิ่งนั้นสิ่งนี้ ยังอยู่ครองเรือน ต้องประกอบอาชีพการงาน ก็จะต้องมีความ ตระหนี่เหนียวแน่นบ้าง และ อาจจะประมาทพลั้งเผลอ เช่นเป็นภิกษุ ก็ไม่ได้พิจารณาปัจจัยสี่ ในขณะ รับ ในขณะที่บริโภคเป็นต้น ก็เป็นบาปกรรม ขั้นเบา ไม่ใช่ขั้นที่จะให้ไปอบาย คาถาที่สิบสอง ว่าวนัปปกุมเบ ยถาพุทธิตเกเป็นต้น ความว่าพุ่มไม้ในป่า มียอดอันบานแล้ว ในเดือนต้นคิมหะแห่งคิมหะฤดู ฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงแสดงพระธรรม ให้ถึงพระนิพพานเพื่อประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลาย มีอุปมาฉันนั้น แม้อันนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี คาถานี้ กลับมาแสดงถึง พุทธรัตนะ รัตนะคือพระพุทธเจ้า ว่าได้ทรงแสดงธรรม เพื่อประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลาย คาถาที่คาถาที่สิบสาม ว่าวะโร วะรัญญู วะระโด วะราหโร เป็นอาทิ แปลความว่า พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ทรงทราบธรรมอันประเสริฐ ประทานธรรมอันประเสริฐ นำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐ เป็นผู้ลบล้น ได้ทรงแสดงแล้ว ซึ่งพระธรรม อันประเสริฐ แม้อันนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี แม้คาถานี้ ก็แสดงถึงพุทธรัตนะ รัตนะ คือพระพุทธเจ้า คาถาที่สิบสี่ว่า ที่นังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังเป็นอาทิ แปลความว่า กรรมเก่า ของพระอริยบุคคลเหล่าใดสิ้นแล้ว กรรม มาสมภพ คือกรรมที่ให้เกิดใหม่ ย่อมไม่มี พระอริยบุคคลเหล่าใด มีจิตอันหน่ายแล้ว ในภพต่อไป พระอริยบุคคลเหล่านั้น มีพืชสิ้นไปแล้ว มีความพอใจ งอกไม่ได้แล้ว เป็นผู้มีปัญญา ย่อมปรินิพพาน เหมือนประทีป อันดับไปฉะนั้น แม้อันนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี คาถานี้ แสดงถึงสังฆรัตนะ รัตนะคือพระสงฆ์ ซึ่งหมายถึงพระอริยบุคคล ซึ่ง เป็นพระอรหันต์ ซึ่งเป็นผู้ที่ สิ้นกรรม ทั้งเก่า และทั้งใหม่ ไม่มี สมภพ คือเกิดอีก จึงเปรียบเหมือนอย่างพืช ที่สิ้น ไปแล้ว คือผลไม้ที่ไม่มีพืช เพาะให้งอกไม่ได้ ย่อมปรินิพพาน เหมือนประทีปอันดับไป ตรงนี้แหละที่ เมื่อเวลาที่ พระสงฆ์สวดมนต์ จะเห็นว่า ได้มีการจุดเทียนน้ำมนต์ เทียนน้ำมนต์นั้นเริ่มจุดตั้งแต่เริ่ม สวด มงคลสูตร คืออเสวนาจะบาลานัง ก็เริ่มจุดมงคลสูตรก็เริ่มจุดเทียน โดยให้เจ้าภาพเป็นผู้ที่มาจุด จุดแล้วก็ถวาย ประธานสงฆ์ผู้สวดมนต์ ประธานสงฆ์ผู้สวดมนต์ก็มีการ โยงสายสิญจน์ จากพระประธาน เข้าที่ครอบน้ำมนต์ แล้วก็สวดมนต์กันต่อไป และ เมื่อสวดมาจนถึง คาถา ที่สิบสี่นี้ หรือว่า มาถึงคาถาที่สิบสาม ประธานสงฆ์ก็เริ่ม นำเทียน ที่ติดอยู่ที่ครอบน้ำมนต์ มาเริ่มหยดเทียน ลงไปในครอบน้ำมนต์ พอพระ พระสวดมนต์มาถึง นิพบันติธีรายะธาดัมปดีโป ที่แปลความว่า ผู้มีปัญญา ย่อมปรินิพพาน เหมือนประทีปอันดับไป ก็จุ่มเทียนลงดับเทียนตอนนี้ นิพบันติธีรายะธายัมปดีโป เหมือนประทีปย่อมปรินิพพานเหมือนประทีปอันดับไป ก็ดับเทียนตรงนี้ คราวนี้มาถึง คาถาที่ส่งท้ายอีกสามคาถา ว่าญาณีทภูตานิสมากตานิ เป็นต้น ที่แปลความว่า พูด เหล่าใด ที่เป็นภูมิพูด คือที่อาศัยอยู่ บนพื้นปฐพี เหล่าใดที่อาศัยอยู่ในอากาศ ที่มาประชุมกัน ในที่นี้ เราทั้งหลาย นมัสการพระพุทธเจ้า ภูตถาคต คือภูมาแล้วแล้วอย่างนั้น ผู้อันเทพดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอความสวัสดีจงมี อีกสองคาถาความก็เหมือนกัน ต่างกันแต่ว่า แสดงถึง พระธรรมอันเป็นตถาคตคือมาแล้วอย่างนั้น และแสดงถึง พระสงฆ์ ว่า พระสงฆ์ ผู้ตถาคต คือผู้มาแล้วอย่างนั้น ผู้อันเทพและมนุษย์บูชาแล้วขอความสวัสดีจงมี ก็จบ รัตนสูตรเพียงเท่านี้ รัตนสูตรนี้ พระอาจารย์ ท่านหนึ่ง ผู้แต่ง คัมภีร์อธิบายแต่ดั้งเดิม ได้ แสดงมติว่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้เองเพียงห้าคาถา คือสองคาถาแรก ที่แสดงถึงภูตทั้งหลายที่มาประชุมกัน และคาถาที่สาม ที่แสดงถึงพุทธรัตนะ คาถาที่สี่ที่แสดงถึงพระธรรม อันเป็นอสังขตธรรม และคาถาที่ห้า ที่แสดงถึงพระธรรม อันเป็น สังขตธรรม คืออนันตริกะสมาธิ ส่วนตั้งแต่คาถาที่หกไปนั้น ท่านพระอานนท์ ได้เป็นผู้แสดงเอง ในขณะที่ ได้ เดิน พรมน้ำ และ กล่าว รัตนสูตรนี้ ไปด้วย เมื่อท่านแสดงเองตั้งแต่คาถาที่หกเป็นต้นไป แต่ก็เป็นมติของพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ก็จบ รัตนสูตรเพียงเท่านี้